ชื่อดัชนีนะคะ ข้ามสมุทรค่ะ เริ่มแรกเลยตอนที่ว่าตอนเข้าเรียนก่อนนะ ตอนตอนตอนมาโรงเรียนมีปัญหามากก็คือ
ครับ
จะไม่อยากไปโรงเรียนมีปัญหา แล้วจะต้องให้พ่อกับแม่ไปส่งพร้อมกัน พอลงจากรถปุ๊บไม่มีคำว่าเดินต้องอุ้มไปส่งถึงโรงเรียน
อืม
พออุ้มไปส่งถึงโรงเรียนปุ๊บถ้าครูไม่ออกมาอุ้มต่อ ก็ไม่ยอมไม่ยอมลงนะถ้าครูไม่รับ ถ้าครูไม่ว่างมาสนใจเหมือนกับว่าเขาเรียกร้องความสนใจ จะต้องให้มีครูมารับ ไม่เลย ไม่ได้พูดง่ายๆว่าเพิ่งมาได้จับหนังสือก็ตอนที่มาเนี่ย
อืม
ไม่ได้จับหนังสือเลย
เพราะอะไรครับคือไม่รู้หรือว่ารู้แต่ไม่มีเวลา
<coughs> มองข้ามตรงนี้ปกติถ้าลูกคนตอนสมัยลูกคนโตนะลูกคนแรกก็เห่อนะมีความรู้สึกว่าเห่อนะ ทุกอย่างทุกสิ่งทั้งเปิด ซื้อซีดีซื้ออะไรให้หมดเลยแต่มาปูนิ่มอายุมากแล้วเหนื่อยด้วยแล้วก็ ปกติไม่ค่อยได้รับผิดชอบเองด้วยนะพอมารับผิดชอบปูนิ่มมารับผิดชอบมากนะมีความรู้สึกว่า บางทีก็ละเลยเพราะว่าเราทำงานกลับมาก็มาขายของในเฟซอีกอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่า เลยมีความรู้สึกว่าเห็นแก่ เห็นแก่ตัวเรื่องเวลาไงไม่เอาใจใส่ลูกเท่าที่ควร เปิดคอมให้เปิดเปิดคอมให้เล่นเปิดหนังให้ดูอะไรอย่างเงี้ย นิสัยเขาไม่เอาเพื่อนเขาไม่มีใครเขาไม่เล่นกับใครเขาเล่นกับใครไม่เป็น ก็กะว่าได้มาอยู่กับเพื่อนๆและอาจจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่ในสังคมของเพื่อนเด็กๆได้เล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยดีขึ้นก็เลยคิดว่าน่าจะพามาที่นี่
อืม
ก็ ไม่ท้อนะยังไงก็ต้องอยู่อย่างนี้แหละ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะกะว่ามานั่งเฝ้าเลยนะกะว่าจะให้เขาอยู่ให้ได้นะ
อืม
กะว่าอยู่ให้ได้แต่ได้ผล ได้ผล ไม่มีเลยค่ะอยากจะถามถามมาบ้านพี่ป๊อปไหมมาบ้านพี่ป๊อปถามอย่างนี้ตลอดเลยนะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าไม่ได้เรียนที่นี่พอวันศุกร์เขาบอกว่า จะต้องไปบ้านย่าจับกลับจากนี้แล้วจะไปไหนต่อ
อืม
คิดว่าจะต้องมาที่นี่
อืม
เริ่มจากนิทานเริ่มซื้อหนังสือให้อ่านเริ่มหานิทานให้ฟังก็ตอนที่มาเรียนที่นี่แล้วเขาเป็นคนที่ ดื้อดื้อปุ๊บดูการ์ตูนไม่ยอมกลับถ้าหนูไม่นอนนะแม่จะไม่เล่านิทานให้ฟังนะ รีบสต็อปเลยแล้วก็เข้าห้อง
แต่แต่เดิม
ไม่เคยไม่นี้เลย
มีหนังสืออะไรบ้างที่เขาชอบอะฮะแล้วเราอยาก
หนัง
ชวนเล่นแล้วแบบเหมือนกับประทับใจเลย
หนังสือที่ที่ ที่ที่บ่อยที่สุดก็เรื่องเรื่องอะไรลูกถั่วอะไร ถั่วลิสงของใครเอ่ยจะต้องอ่านทุกคืนเรื่องนี้
อืม
ไม่รู้เพราะว่าเขาอะอยากให้มีเขาเหมือนกับ แสดงร่วมอย่างแม่จะต้องเป็นสีฟ้าเขาจะเป็นสีแดงต้องทำอย่างเงี้ยเขาจะต้องพูดอะไรแม่จะต้องพูดอะไรหรืออย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้เขาชอบเรื่องนี้
อืม
ถ้าให้เลือกนะจะต้องรื้อเรื่องนี้ขึ้นมาก่อน
อืม
หนังสือจะวางไว้ข้างเตียงเลยแล้วก็เขาก็จะเลือกเองว่าเขาจะให้อ่านเรื่องไหน
จากเดิมนี่ไม่เคยมีหนังสือข้างเตียง
ไม่เคยมี
แล้วตอนนี้มีต้องมี
ต้องมีค่ะ เชื่อ เพราะว่าจริงๆแล้ว คนโตนี้นะเป็นเป็นเด็กที่เรียนหนังสือเก่งนะตั้งแต่เด็กเนี่ยเพราะว่าเขาจะนิสัยพ่อเขาเป็นคนชอบอ่านหนังสือแม่นี่ไม่ชอบอ่าน ลูกสาวคนโตชอบอ่านแล้วก็จะเป็นเด็กที่เข้าร้านหนังสือตั้งแต่เด็กเลยและอ่านหนังสือเก่งเห็นป้ายเห็นอะไรอ่านหมด
อืม
ปูนิ่มเนี่ยไม่ได้สอนอย่างนั้น
อืม
ไม่ได้ทำอย่างนั้นเลยจนกระทั่งมาอยู่ด้วยกันแล้วก็มานี่แหละ ถึงได้รู้ว่า ปูนิ่มไม่อ่านหนังสือไม่เก่งเลยนะปกติตอนนี้ก็อ่านไม่ค่อยอ่านอะไรเป็น แต่พอมาได้เรียนที่นี่มาอ่านหนังสือมีความรู้สึกลูกก็จำได้ขึ้นพอเปิดหน้านี้รู้เลยนะว่าเขาพูดว่าไงที่หน้านี้ เขาจะรู้เลยนะ
อืม
อย่างนี้จะรู้ว่าหรืออย่างนี้จะรู้เลยว่าอะไร
อืม
จะจำได้
พฤติกรรมเปลี่ยนแปลงจนเขาเรียกว่าถึง
เห็นชัดปูนิ่มเห็นชัดเรื่องตั้งแต่ไปโรงเรียนแม่ไม่ต้องไปส่งแล้วนะ แล้วก็พอไปถึงโรงเรียนก็ไม่ต้องอุ้มแล้วเดินขึ้นเอง
อืม
ปกติต้องอุ้ม มาเลี้ยงดูเรื่องหนังสือนี่มีความรู้สึกว่าจริงๆได้ผล